สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันจะมาดูสมการเก่าที่ดิฉันเคยลงไปเสร็จแล้วเนี่ยมันมาในงวดที่แล้วนะอันนี้คือสูตรสมการครบสามตัวบนใหม่ของงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสมการเก่าของงวดถัดไป งวดต่อไปก็คือหนึ่งกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะงวดที่แล้วออกอะไร สามอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูก่อนนะสาม เก้าสองแล้วก็ศูนย์หกนะรู้สึกว่าปักหลักสองตัวล่างจะมาตรงนะคะที่เป็นเก้าคู่ชุดนะเดี๋ยวจะนำมาลงให้หลังจากออกคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะโดยสูตรนี้อ่ะเราย้อนสถิติกลับไปในงวดที่ผ่านมาละใครประสงค์ที่จะย้อนการคำนวณตั้งแต่งวดที่ออกหก แปด เจ็ดจนถึงอ่าหกแปดเจ็ดสามสองสามหกเนี่ยนะคะก็ลองไปดูคลิปวิดีโอของงวดที่ผ่านมาว่าลงให้จริงไหมส่วนใครเห็นนะรบกวนพิมพ์ว่าเห็นด้วยนะสูตรนี้ง่ายสั้นค่ะคุณผู้ชมใช้หลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่างสองครั้งดังนี้นะคะโดยงวดที่แล้วเนี่ยเราได้สมการตามที่เห็นขีดเส้นใต้นี้แล้วผลปรากฏว่าสามตัวบนออกอะไรคะสามเก้าสอง สามเก้าสองก็มีสามนะมาหลักร้อย เก้ามาหลักสิบ สองมาหลักหน่วยนะสามเก้าสองและศูนย์หกอันนี้มาครบสามตัวบนทีนี้เรามาดูของงวดต่อไปนะหนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะคะหลักร้อยบวกหลักสิบล่างสองครั้งเนื่องจากหลักสิบล่างเป็นเลขศูนย์เราก็จะเหลือแค่ตัวไหนคะแค่เลขสามตัวเดียวซึ่งผลการบวกก็คือเท่ากับ x บวกสองบวกหนึ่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 งดังนี้นะคะเพราะฉะนั้นดึงสามมาค่ะนะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน สามบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้สามนะสามบวกสองได้ห้าเดินหน้าไปหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ดังนี้นะคะที่จะเป็นสมการสูตรสามตัวบนเก่าเล่าใหม่หนึ่งกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ช่วงนี้ก็ฝากความห่วงใยไปถึงทุกคนนะคะอะไรจะเครียดยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจกันด้วยนะคะความเครียดเนี่ยดิฉันก็พูดแบบกว้างๆนะเป็นเรื่องปกติ นะ ทุกทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละค่ะมันก็มีมานะไม่มาด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะความเครียดนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เรา บางครั้งอ่ะเราอยู่กับความเครียดได้นะ อยู่ยังไงให้มันมันอยู่แล้วมันไม่ไม่ทำลายจิตใจเรามากเราก็ต้องกลับมาพิทักษ์หัวใจของเราเองนั่นแหละนะคะอย่าไปเครียดมันให้มากนะ ข่าวข่าวก็ดูบ้างพอขำๆนะอย่าไปดูมันเยอะแยะนะคะ บางทีเอามาใส่สมองมากเกินไปก็ปวดหัวนะเรื่องบางเรื่องนะอ่าแต่เราก็ต้องทันเหตุการณ์ด้วยนะนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ สมการครบสองตัวล่างเก่าที่มา ศูนย์หก เดี๋ยวจะนำมาฝากกับเพื่อนๆอ่าคลิปนี้นะจดสูตรหลักร้อยบนนะคะ บวกหลักสิบล่างสองครั้งค่ะ เท่ากับ x บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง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 ดังนี้ ขอบคุณมากที่ยังคงติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ